ทำเสร็จแก๊สหมดพอดีค่ะ ตักราดข้าวเลย ไก่ผัดพริกแกงหน่อไม้ดองค่ะ สวัสดีค่ะ หน่อไม้ดอง สุดท้ายนะคะ ของปีที่แล้วเอามาทำกินให้หมดวันนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำไก่ผัดพริกแกงหน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดองเอามาต้มคลายความเค็มก่อนนะคะ ช่วงที่เราต้มหน่อไม้ไว้ใช่ไหมคะ เราก็ไปสับไก่ค่ะ แล้วนี่ใบมะกรูดไปเก็บสดๆมาจากต้นเลยค่ะ มีนี่ค่ะ ใบโหระพา <laughs> มีอยู่กิ่งเดียวค่ะ เหี่ยวๆในตู้เย็น เดี๋ยวเรามาเด็ดเตรียมไว้ค่ะ หน่อไม้ต้มได้ที่แล้วก็เอามาเทสะเด็ดน้ำนะคะ ลงมือผัดกันเลยค่ะ น้ำมันหมูนะคะ น้ำพริกแกงกับกะปิใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดจนน้ำพริกแกงสุกนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ใส่ไก่เลยค่ะ ผัดนะคะ ให้ไก่เกือบสุกค่ะ หอมมากเลย พอไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ ประมาณ 200 ml ค่ะ รอให้เขาเดือดนะคะ ระหว่างรอให้เดือด เราก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ รสดีค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ที่ต้มไว้ ผัดให้เข้ากันค่ะ น้ำเริ่มงวดแล้วค่ะ จะมีน้ำมัน เยิ้มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณสัก2ช้อนนะคะ ผัดต่อค่ะ ผัดต่อนะคะ สักพักค่ะ ก็ใส่ นี่ค่ะ เครื่องที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อาหารง่ายๆ สไตล์คนชนบทนะคะ คลุกกับข้าวร้อนๆ อร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ